7 สิ่งเล็กๆ เพื่อความปีติในชีวิต 1. หยุดนิ่งเพื่อมองใจตน ในแต่ละวัน ลองสูดลมหายใจเข้าออก ลึกๆ ยาวๆ ทำใจโล่งๆ อยู่กับความสงบเล็กๆในใจ หยุดเพื่อมองข้างใน มองข้างในเพื่อเห็นในสิ่งที่เรารู้สึก การหยุดคือสะพาน พาเราข้ามจากความเป็นเราในชั้นหยาบ ไปสู่ตัวตนเล็กๆของเรา จริงๆแล้ว เราทุกคนเป็นคนใจดี มีเมตตา เพียงแต่เราไม่เคยพูดคุยกับตนเอง นานวันจึงหลงลืมตนเอง กลายเป็นคนใจร้าย กลายเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อแท้ของตนเอง 2. ตั้งใจช่วยคนวันละคน อะไรช่วยได้ก็ควรช่วย ช่วยในสิ่งที่เราพอจะทำได้ตามกำลัง อย่าช่วยเพราะกระหาย อยากเป็นคนดี อย่าช่วยเพราะความมักใหญ่ใฝ่สูง แต่ให้ช่วยด้วยความรู้สึกปรารถนาดี อยากเห็นเขามีความสุข อยากให้เขาพ้นจากความยากลำบาก มีหลายสิ่งที่เราพอจะช่วยกันได้ ช่วยด้วยกำลังทรัพย์ ช่วยด้วยการให้กำลังใจ ช่วยด้วยการให้สติปัญญา ทุกสิ่งมีคุณค่ายิ่งใหญ่ทั้งหมด แม้เพียงรอยยิ้มที่มีให้กัน สิ่งนี้ก็ถือว่ามีค่ายิ่งใหญ่ หากให้กันได้ด้วยใจบริสุทธิ์ สำคัญคือต้องช่วยด้วยใจเบาๆ ไม่กดดันตนเอง ไม่คาดหวัง ช่วยอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจไม่ยึดติด ไม่ช่วยด้วยอัตตาตัวตน 3. ข้ามผ่านกิเลสเล็กๆ เป็นขณะขณะ ทุกๆวินาทีคือเวลาณขณะหนึ่งหนึ่ง หากมีช่วงเวลาที่โกรธบ้าง ก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังเป็นคนเดินดิน เป็นมนุษย์ธรรมดา เพียงแต่ขอให้เห็น เห็นเป็นขณะขณะ ขณะนี้ฉันโกรธแล้วนะ ขณะนี้ฉันไม่พอใจแล้วนะ เห็นขณะที่โกรธ หัวเราะและขำให้มันเล็กน้อย แล้วข้ามผ่านสิ่งนี้ไปบ้าง ความโกรธ ความเกลียด ทำให้ชีวิตเหนื่อยทั้งกายใจ ไม่เป็นผลดีกับใครเลย เพียงเห็นกิเลสเล็กๆ ในแต่ละขณะเล็กๆ เพียงเท่านี้ ความสุขเล็กๆ ค่อยๆก่อตัวขึ้น อย่างน้อยที่สุด ก็ช่วยลดโอกาสที่เราไปเบียดเบียนผู้อื่น โดยรู้เท่าไม่ถึงการ 4. แสดงความขอบคุณเสมอๆ บางสิ่งเล็กๆที่เรามองข้าม อาจเป็นสิ่งเล็กๆที่มีความหมาย หากเราสนใจมอง คนที่เอาน้ำให้ดื่ม คนที่ทำกับข้าวให้กิน พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของให้เรา คนขับรถประจำทาง คนในครอบครัวที่คอยพูดคุย อยู่เป็นเพื่อน คนเหล่านี้เองที่ทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ ทำให้ชีวิตเราไม่เหงา และมีความสะดวกสบายตามสมควร ลองระลึกถึงความดีรอบตัว สร้างความรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้ อิ่มใจและตระหนักว่าเราต่างพึ่งพาอาศัยกัน ไม่มีใครเลยที่อยู่ได้ตามลำพัง เราต่างอาศัยบางสิ่งจากใครบางคน เพราะมีทุกคนจึงมีเราในวันนี้ คิดเช่นนี้จะทำให้เราอ่อนน้อม ใจที่อ่อนน้อมคือใจที่อ่อนโยน ใจที่อ่อนโยนคือใจที่มีความสุข เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ เป็นใจที่เบา สว่าง สงบ เย็น 5. ชื่นชมตนเองในสิ่งเล็กๆ คนเราควรรู้จักเห็นคุณค่าตนเอง ต้องรู้จักยิ้มให้ตนเองบ้าง ความรู้สึกเหล่านี้มันกระทำเสมอๆ ให้ติดเป็นนิสัย ทำให้ชัดเจน ความชัดเจนเป็นสิ่งดี แต่อย่าให้มีตัวตนมากนักในความชัดเจนนั้น เหมือนเรามองฟ้าแล้วเห็นปุยเมฆ ปุยเมฆชัดเจน แต่ว่าเบาบางไม่มีน้ำหนัก การเห็นคุณค่าตนเองนี้ ต้องกระทำอย่างมีสติ เอาแค่เบาๆ พอดีพอดี แม้เห็นคุณค่าตนเองเกินไป อาจถูกกิเลสตลบหลังเป็นความหลง กลายเป็นคนหลงตนไปได้ น้ำหนักแห่งการเห็นคุณค่าในตน คือสิ่งที่ต้องประคับประคอง ค่อยๆดื่มด่ำเล็กๆน้อยๆ จิบคุณค่าของตน วันละเล็ก วันละน้อย ยิ้มแล้วไปต่อ 6. ชีวิตงดงามในตัว เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเติมเต็ม เพราะชีวิตคือสิ่งเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ เริ่มจากตรงนี้ แล้วค่อยๆขับเคลื่อนจากตรงนี้ เราไม่ได้เดินทางไปสู่เป้าหมาย มิได้เริ่มจากจุดเริ่มต้น มิได้พักลงกลางทาง เราเพียงแค่เดิน เพราะจุดเริ่มต้นระหว่างทาง ปลายทาง คือสิ่งเดียวกัน ค่อยๆเดินอย่างรู้เท่าทัน อย่าหลงคิดว่าจะหาอะไรมาเติมเต็ม ความรู้สึกภายใน ความเต็มเปี่ยมภายในพบได้ เมื่อหยุดแสวงหา มันอยู่ตรงนี้ตลอดมา ไม่เคยห่างหาย และ 7. ขอจงตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของชีวิต ใช้ชีวิตดั่งของขวัญ เผชิญกับทุกสิ่งด้วยความรู้สึกลึกๆว่า ชีวิตจะนำเราไปสู่หนทางที่ดีกว่าเสมอ สิ่งใดเกิดขึ้น จงใช้สิ่งนั้นเพื่อการศึกษา ทำความเข้าใจแก่นแท้ตัวตนของชีวิต เนื้อแท้ของชีวิต คือความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง ผู้ใดเข้าถึงหัวใจนี้ คือผู้สิ้นแล้วซึ่งความสงสัย บรรลุแล้วซึ่งการศึกษาทั้งปวง 7 สิ่งเล็กๆเพื่อความปีติในชีวิต เริ่มตั้งแต่หยุดนิ่งเพื่อมองใจตน ในแต่ละวันนั้น ลองสูดลมหายใจเข้าออก ลึกๆยาวๆ แล้วทำใจโล่งๆ อยู่กับความสงบเล็กๆในใจ จากนั้นตั้งใจช่วยคนวันละคน อะไรช่วยได้ก็ควรช่วย ช่วยในสิ่งที่เราพอจะทำได้ตามกำลัง ก้าวผ่านกิเลสเล็กๆ เป็นขณะขณะ เพราะทุกๆวินาทีคือเวลา ณขณะหนึ่งหนึ่ง หากมีช่วงเวลาที่โกรธบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังเป็นคนเดินดิน เป็นมนุษย์ธรรมดา เพียงแต่ขอให้เห็น เห็นเป็นขณะขณะ หัวเราะและขำให้มันเล็กน้อย แล้วข้ามผ่านสิ่งนี้ไป แสดงความขอบคุณเสมอๆ ทำให้เราชีวิตนั้น สร้างความสุขใจ ตระหนักรู้ว่าเรานั้น ต่างพึ่งพาอาศัยกัน ไม่มีใครเลยที่อยู่ได้ตามลำพัง แล้วจะทำให้ใจเรานั้น อ่อนโยน อ่อนน้อม เป็นใจที่เบา สว่าง สงบ เย็น ชื่นชมตนเองในสิ่งเล็กๆ ให้เรารู้จักเห็นคุณค่าตนเอง รู้จักยิ้มให้ตนเองบ้าง จะทำให้เรานั้น มีความสุขใจ ชัดเจน และให้เรานั้นเห็นคุณค่าในตนเอง ชีวิตงดงามในตัว เรานั้นมีชีวิต อยู่ได้เพื่อสิ่งที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ เราเพียงแค่เดิน เพราะจุดเริ่มต้นระหว่าง ทางและปลายทางนั้น คือสิ่งเดียวกัน ค่อยๆเดินอย่างรู้เท่าทัน และสุดท้าย ขอจงตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของชีวิต ใช้ชีวิตดังของขวัญ เผชิญกับทุกสิ่งด้วยความรู้สึกลึกๆว่า ชีวิตจะนำเราไปสู่หนทางที่ดีกว่าเสมอ ทำความเข้าใจแก่นแท้ตัวตนของชีวิต เนื้อแท้ของชีวิตคือ ความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว ไม่หยุดนิ่งนั่นเอง 7 สิ่งเล็กๆเพื่อความปีติในชีวิต ที่ขออนุญาตจากอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขอนำมาถ่ายทอดให้กับผู้ฟังอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด 7 สิ่งเล็กๆเพื่อความปีติ ในชีวิต ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ